วิธีเซต Mu-so เข้ากับ wireless ในบ้านเรานะครับ ให้เลือกที่ Wi-Fi ที่เราจะ Connect ก่อน เมื่อ Connect เรียบร้อยแล้ว ให้ไปเข้าที่แอป Focal และ Name นะครับ มาที่ Set up New Device เลือกที่ Mu-so Start Setup กด Next ได้เลยครับ ทีนี้ดูปุ่มเป็น Flashing Purple โอเค เจอแล้วครับ เป็นจะขึ้นว่า AirPlay Setup นะครับ Mu-so กด Next ได้เลยครับ รอให้เชื่อมต่อ Wireless ของบ้านเรากับตัว Mu-so โอเค ตอนนี้ Speaker Join Complete กด Done ได้เลยครับ อันนี้ถามเกี่ยวกับเฟิร์มแวร์ครับ Install อันนี้ถ้าเราต้องกดอัปเดตไปด้วย กดเลือกที่ประเทศไทย อันนี้แล้วแต่ตั้งชื่อนะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ แต่อันนี้ใช้เดิมๆก่อน โอเค อันนี้ก็ถามว่า Chromecast Built-in ใช้ไหม ใช้ Continue กด Continue ต่อได้เลยครับ Help Input อันนี้กด Done ได้เลย ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด Start เรียบร้อยครับ ตอนนี้เข้ามาสู่หน้าของตัว Mu-so แล้วนะครับ ปึ๊บ อันนี้ผมเล่นจาก Tidal นะครับ อันนี้ต้องเสียเงินรายเดือนนะครับ Subscription รายเดือน เดือนละประมาณ 258 บาท อันนี้เป็น Party Mode นะครับ อันนี้ถ้าสมมติกด play ตรงนี้กดที่รูปปกตรงนี้ เรามี Mu-so หลาย ๆ เครื่องในบ้านเรา สี่เหลี่ยมเล็ก ๆ ตรงนี้เขาเรียกว่า Party Mode นะครับ มันจะโชว์ว่ามี 2 เครื่อง 3 เครื่อง 4 เครื่องแล้วแต่ สามารถจอย ให้มัน เล่นร่วมกัน เพลงเดียวเล่นด้วยกันได้ทั้งหมด 4 โซนพร้อมกันนะครับ แค่ติ๊กติ๊กขึ้นไป โอเค ส่วนอันนี้เป็น Internet Radio พวกนี้เป็นก้อนฟังก์ชันนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ต้องเป็นระบบ UPnP Internet Radio อันนี้เราสามารถเล่นได้เลย เลือกประเภท Blue ก็จะเป็นสถานีจากทั่วโลกเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ USB สามารถใช้ทำไดร์เสียบตรงนี้ได้นะครับ เพลงสามารถออกจากตรงนี้ได้ โอเค นี่ Tidal นี่ Qobuz ก็เป็นแอปฟังเพลงอันหนึ่ง นี่ก็เป็น Spotify ที่เราจะนิยมใช้ในบ้านเรา Bluetooth แทบจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ ถ้าเราต่อจาก Wi-Fi ของบ้านเรา โอเค อันนี้ Analog Analog ก็คือจะเป็นช่องนี้ครับ ส่วนดิจิตอลจะเป็นช่อง Optical เอาไว้ต่อจากทีวี มาที่ตรงนี้ได้นะครับ โอเค